หนึ่งแต้มครับผมไอ้ข้าวครับ
แปดเมียงพ่วงด้วยวะ
เสียแปดดำซิ่งอีกแล้วครับ
สวัสดีครับ นางรองพอได้เล็มพบกับผมโทนสายเสียบครับ วันนี้ผมโทนสายเสียบจะพาพ่อแม่พี่น้องไปดูนงพญาผึ้งตกปลาครับ อยู่ที่ หน้าฝายบ้านสิงห์ครับผม เพราะว่านงพญาผึ้งโทรมาแจ้งว่าปลากำลังเข้าครับพี่น้อง เดี๋ยวเราไปลุ้นกันครับว่านงพญาผึ้งได้หลายไหม วันนี้เราก็มากับลานสายเจ้าครับ
สวัสดีจ้า
<laughs>
ลาดสายเจ้าครับ
ครับลานสายเจ้าเจ้ากาละเวกน้อยนักล่าชายทุ่งครับ กับชุดหล่อของเขาครับ ชุดหล่อนี่ได้มาจากตลก ลิเก น่าจะจำคณะไม่ได้ครับนี่
นานแล้ว
นานแล้ว <laughs> ไปครับพี่น้องเดี๋ยวเราตามไปดูนงพญาผึ้งครับ
ได้มานานแล้ว
ว่าเขาได้มากได้น้อยขนาดไหนครับ เอ๊ะนี่มันรถ เอฟ ซี เราเด้พี่น้องนี่ นี่มันรถจังสั้นครับเจ็ดเด้นี่ครับ มาแต่ยามไหนเนาะนี่เนาะ เดี๋ยวเราไปดูครับอยู่ตรงไหนกัน ตอนนี้เราก็มาถึงฝายเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ นี่ก็รถนงพญาผึ่งครับ เดี๋ยวไปดูครับพี่น้องว่าใครอยู่ดา นั่นไงผมว่าแล้ว เอฟ ซี เราครับ จังสั้นครับแจ๊ด มาแต่ตอนไหนเนาะนี่เนาะ
มาแต่เช้าเลยครับ
มาแต่เช้า ปุ๋ยนางรองครับ แล้วก็นงพญาผึ่งครับ
สวัสดีครับมาแต่แต่ตีสามครับรอทีมงานไม่มาจักทีโซ่มัดผม
มาแต่ที่สอง
หิวข้าวแล้ว
อยู่เข้านี่
ยุคเข่าแล้วครับตอนนี้ย่างปลากินก่อนพี่น้อง
โอ้เขาย่างปลารอแล้วครับ
ตกเบ็ดครับพอได้เล็มกับสองโล
อืมตอนนี้เขาตกเบ็ด ได้ประมาณสักสองโลแล้วครับ ตอนนี้กำลังเริ่มย่างครับนี่
นี่ ขับมอเตอร์ไซค์มาเธอยกไป
เลยจะลำกูเลยน้ำมด
เหมือนกูวันนี้แหละจะมาให้
โอ้นี่มึงมาร้องลิเกเลยนี่
เด็กน้อยยังยังเด็กน้อยอยู่เลยจะมาให้หว่านแหให้
แหม มุดฮัดมุดน้ำให้เขา
ลูกพี่เขาสอนหว่านแหให้วันนี้ยังด้อยวิชาอยู่เยอะ
ว่า ว่าแต่ใครทำกระโจมย่างป่าวะนี่
หว่านแหยังไม่ค่อยเก่งเลยยังด้อยวิชาอยู่
ใครทำไมมันเรื่องนุ่มนั่งเต็มอยู่
วิศวกร ออกแบบได้สุดยอดมาก
นู่นน่ะ
ฝีมือได้นี่เฮ้ย
ไม่อยากโชว์จริง
โอ้ย
เอาไปเอาเรือมาทั่ว ฟังก็พูดใส่อุ้ยเอ้ย หวานทั่วสองลำเข้าป่ะ เอาก็
ได้อยู่แล้ววันนี้
ได้ไหมครับวันนี้
ได้ครับ
ได้
hundred percent ทุกวันมีเรียน ที่จะได้พูดนี้
เริ่มแล้วครับเริ่มแล้ว
โอ้ย
นงพญาผึ่งครับ
ยกลิ้นยกลิ้นยก
นงพญาผึ่งครับ บอกว่าหยอกครับ
นั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจ้านั่นน่ะดูก็ทำดู ให้ให้ให้มันพัน ตอนก็ไม่ตายวานแต่ยังดี
ด้านในเบ้าเลย มองถึงเบ้า
ซื้อเขาจะบาท
คือเขาห้าร้อย
ได้อยู่
ซื้อกัน
แสนกว่ามันวันนั้นเนาะ
สองตัน สองตัน
ว่าจะได้เลี้ยงหมู นี่กูอยู่เฉย
โอ้ซื้อรายวันเลยเพิ่งจะมาวันนี้เลย
ๆเฉยได้อยู่เฉยที่รางแต่ก็บาท
ราคาลากอะไร มันต้องอยู่ห่างขวด
ไม่ใช่เทือนกัน ไม่ใช่เทือนก็ผืน
เดี๋ยวจัด
ขอบคุณครับ
เขาหวานยังไงก็สอนมาบอกมาด้วย
หวานอย่างนี้แล้วพี่
เด็กใหม่กำลังยังยังด้อยวิชาอยู่ พี่ไปบอกลา
มิดอะไรเว้ย
ไหน มุดดูว่ามันตื้นอยู่ตรงไหน
โอ้ยหนุ่ยน่ะ
นายอยู่ยังหวานอยู่ไหม
หนุ่ยน่ะมันดูแท้จริงไอ้นี่ มันพ้นไปทั่วน่ะ
นี่ได้ทั้งหลังนี่ลั่น
แต่มันไม่ใช่คนทั่วไป
นี่
โอ้ย
ฮะ
อย่าหายเต็ม น้องหวานเตะวน
เอาบ่ถึงไหลหรอตรงนี้แหตรงนี้แหเอา
ง่ายกว่าเทสง่ายวะ
ฮะ อะไรอยู่ทำไมมันหันอยู่อย่างนี้อยู่ หวานปิ่นด้วยเข้ามานี่
เอาวานเถอะเขารอถ่ายอยู่นะเออ
ตายเลยเนาะ
เดี๋ยวไปดูร้านสายเจ้าวันนี้ดีกว่าครับพี่น้อง
วันนี้ฝีมือของหลานสายเจ้าครับ
เปิดให้ร้านสายเจ้าเลยตรงนั้น
ซุกเรือใส่โต ไหนโต
หนังแง่เตกไม่เกลียง
นาน เรือน่ะ สาวคนนั้นจี
มันมีปลา
นี่เลยครับที่มาของร้านสายเจ้าไม่หวานทักทีจับอยู่นั่นแหละครับ
แล้ว กูก็วางได้ตัวหนึ่ง มี
หลานสายเจ้าเจอคนสายเดานี่มึงเอ้ย
ไถนะ มีตัวก็ไถเลย
น้ำมากินหนึ่งลูกพี่หิวน้ำ
ขนาดนี้มีกระโดดไถตรงนี้
ครับ หนึ่งสอง นี่
ไม่ธรรมดาครับฉายานี่ได้มาเพราะโชคช่วย ร้านสายเจ้า
แต่ตัวนี้งงเลยเมาเจ้าเลย
แต่มีแต่ปลา
ว่าในนั่นไม่
น้อย
โอ
ปลาข้าวปัด้
นะ
ว่าน้องเมียอีเปียวบัตรปลาข้าวปัด ใช่ตรงไหนนะ
นี่ปลาเสียแปดดำซิงครับเมื่อกี้นี่ หวานสามชาติได้สามตัวครับ
ปลาอะไรครับ
ปลากระสูบตัวหนึ่งครับแล้วก็ปลาช่อน ใส่พอดีกินนะครับนี่สองตัว
กับกระของไอ้ร้านเป็ดนั่นแหละ
พอได้อยู่ครับ
นะ
ข้าว
นะ
เมียแม่งท้องเปล่าวะ
เฮ้ยแม่งช่วงนี้เป็น
หนึ่งแต้มครับผมไอ้ข้าวครับ
แปดเมียมท้องเปล่าวะ
เสียแปดดำซิ่งอีกแล้วครับ
ไก่เฮ็ดอันนี้มันหมันเงิน ไก่ปลาข้าววันนี้นะ
กูขอถูกตัวมึงทีนี้
เอามึงคือได้วะ เข้าสามทานขวดน้อยไว้มึงก็เอาไปกินของเขาคนเดียวเลยวะ
มีดปิ้งพวกนี้นะเก็บของนี้เขาดีนี่ โอ้ยขักโอ้
มาแล้ว
มีดควงเลย
แต้มแรกครับ
เม็ดพวงเลยแหละ
เอาหันมา
โชว์ผลงานหน่อยครับผมเสียแปดดำซิ่งครับปลาข้าวครับตอนนี้ประมาณเวลาเที่ยงครับ ประมาณกี่กิโลครับเสียแปด
สอง
ประมาณสองโล
สองโลได้ครับตัวนี้
ลูกกลัวเลย
จัดไป
สอง
เก็บไปอีกหนึ่งแต้มครับ
ไปหนึ่งแต้ม
สำหรับเสียเป็ดเขา
ไม่มีคำว่าพลาดครับ
ไม่มีคำว่าพลาดครับ
ไม่พลาดครับเมียเขาท้อง
เจ้าของหวยคิดมีความคิดเห็นยังไงครับ
โอ้สุดยอดครับ งานนี้
งานสุดยอด
ครับ ได้กินย้อนเขา
ผมมาเฝ้าไว้เขาเฉย
ผมมาเฝ้า ผมก็กินก็เอาไอ้ที่
ครับ
โอ้ยพูดเลยเฮ้ยเฮ้ยเม็ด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 
เม็ดแฮดลอง
เม็ดแฮใครนะ ถูกแล้วนะปลาถูกแฮนะขยับตัวเลย
มันตื่นตอนที่บาดลงเหนือ
อยาก
ดีได้อุ้ยไม่บาน
ไอ้อุ้ยมันใช่คิดท้องนี่ป่ะ
เป็นนกเป็นนก
ฮะ ท้องขี้
เป็นนกเป็นน้
โอเมนุกนี่นะ เป็นนกเป็นนกมั้ง เป็นนก
มึงดูไอ้ด้วย
แหถึงนู่นจะได้เลย แหอยู่แค่ตรงนี้ ปลาไหลเดี๋ยวกู คนละด่างลูกพี่
นู่นน่ะด่างนู่นน่ะ อ่าด่างไอ้กระป๋อง ปอมมันน่ะ เม็ดดิ
มีตัวตรงรอลูกพี่เขาหนึ่งแหละ
ในเบาซะด้วยใช่ไหม
ในเบาซะด้วยมันลึกกันนี่
หวาย
ลองดูว่าไม่ลึกเท่าไรดอก
สามไต่ไฟไปนั่นเลย
ไม่ลึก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 
ไม่ลึกไม่ลึก
เออไม่ลึกหรอก
สามไต่ไฟนั่นเลย
ไม่ลึก
ไม่ลึก โอ้ไม่ลึกใช่ไหม
อืม
หาไม่ปลา
ไอ้กูมุดกูก็จิมุด
เอ้าดังนั่นปลา
อืม
ปลาต้องรอขาไปดูแล้ว ไปเลยโอ้แต่เตไหลมาดู
หัวเฮลงตั้งแต่
ว่าแต่ปลาพุดแมนแล้วไปเยอะนะปลา หายเฮ้ย
เห็นแต่ถุงพลาสติก
ไม่ใช่นู่นมันเม็ดอยู่นู่น
ก็ควงมาแต่กระป๋องนี่
บอกเลยว่าลานเนี่ยครับ คนอะไรเรียกปลาจริงๆครับลงเลย
ลานมึงไม่ต้องไปเข้าดงมึงเจ้าอยู่กูนี่แหละ
ไปใครจะมุด
มึงก็พูด
ไปนู่นก่อนวะ แล้วไอ้ครั้งหนึ่งก่อน แช่ไว้นี่เลย
ไฟมึง
คืนนี้แช่ไว้นี่เลยเด้อ
เนี่ยมันมิดอย่างนี้เนี่ย
ไอ้มันพันตายเลยนะ
กูนี่ระดับมหาเซียนก็อยู่ติ่ม
มึงจะให้จะมาจับนี่มึงให้กูจับมึงนี่
เออมึงก็มุดไปเอา
มันยังไม่เหนื่อยเลย
เดี๋ยวเองกลับมาเองเลย
กลับมามันกัดเนี่ยตายพอดีเลย
อะไร อะไร
โอ้ไม่
โอ้ไม่ ติ่มติ่มเลยกู
เว้ย ไหนเม็ดเลย
นี่มันเม็ด
ไอ้เป็ด
เมียตามเติมบุ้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 มแหม
เม็ด
เองเองเว้ยเองดึงขึ้นทุกผืนเลย เลยเองก็โละวานใหม่
อะไรมันจะไปหาป่า
ถ้าไม่งานนะถ้าไม่งานดีมันถ้าเองดึงขึ้นทีละผืนน่ะ มันล่องหนีได้ดิเอง
หนาว ไหวเลย
นี่ครับหวานไม่ได้ปลาขาวถ้าเขาก็ต้องกินแบบนี้แหละครับ โอ้ย จะเขาเจียหายหาได้ไหม
เอาเถอะไป เอาไงก็เอาด้วยมัน นี่แหละ
ลุกออกมาไป
เดี๋ยวเราไปดูปลาที่ได้วันนี้ครับ นี่ครับก็เป็นปลาข้าวประมาณสองโลครับแล้วก็ปลาช่อนตาแดงสองตัว ปลากระสูบตัวหนึ่งครับ ซึ่งปลามดนี่ก็เป็นเสียแปดดำซิ่งได้คนเดียวครับ
ผมมันมันมดหมัน
แต่ว่าเราจะมอบให้ เอฟ ซี เราครับ จังสันครับเจ็ด ได้เอาไปฝากคนเฒ่าวันหยุดครับผม พวกเรากินบ่อยแล้วครับแบ่งน้องมันไปจักทีครับ อ่ะเสียแปดดำซิ่งคนได้มอบเข้าไปครับ อ่าเป็นไงครับ
โอ้สุดยอดครับผม
ถือว่าก็ยังมาไม่เสียเที่ยวครับพี่น้องก็ยังมีติดไม้ติดมือไปอยู่ครับ คลิปนี้พวกเราทีมงานนางรองพอได้เล็มก็ คงจะฝากไว้เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
ปล่อยตัวสวัสดีครับผม
สวัสดีครับลาน
พอดีเรามาเจอพานเก่งตกปลาครับ ก็ ถือว่าผลงานไม่ธรรมดาครับพอได้อยู่ นี่ก็ประมาณสักสองสามโลน่าจะได้ครับพี่น้อง เป็นปลาขาวใส่สวยๆครับ ก็มาเจอน้องเขากำลังเลิกตกพอดีครับผมก็จะกลับบ้านละ ก็เลยเห็นปลาน้องเขาถือมาก็เลยแวะถ่ายให้พี่น้องได้ชมกันครับ ถือว่าก็พอได้เล็มครับ ดีกว่าอยู่บ้าน
เฉยๆ
<laughs>
ไหนปลาขาวครับ
อ้าว โอ้นี่ละวะนี่หมานกับแม่ยานางนี่แม่ยานางมาดานี่ละวะถึงหมานนี่ ถ้าไม่มาคือจะไม่ได้กินละวะเนาะนั่นไง
ได้คนหมานอยู่แล้ว
หมานอยู่แล้ว ทองอีกคนนี่ไง
ยังไม่มีเลย
แหมทองดอกเสียงว่ะ
เอาไว้ก่อน